แฟนเพจมวยเด็ด789แฟนมวยช่อง YouTube ตีตระกูลมวยครับโอ้พามาดูคู่เอกของรายการครับ ศึกมวยไทยพันธมิตร จัดโดยทีมงาน กลุ่มพลังใหม่ โดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศ เป็นการชกกันระหว่างแรมบ๊อง สอ เจอกับ วัชรพลสิงห์มาวินครับแป๊บนึงนะแรมบ๊องเสียตู่เดิมเลยครับ
ราคาไม่ได้วันนี้ราคา
สอเทระพันธ์ ชกกันในพิกัด126 ปอนด์นี่ครับรุ่นน้องก็ขอโทษขอโพยรุ่นพี่ครับเป็นภาพที่สวยงามครับ ถูกล้อมแล้วแรมบ๊องครับผมราคานำชัย ก็ว่ากันไปครับราคาล้อมชัดเจน เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าราคาน้ำเงินนี่ต่อทั้งทุกยกครับต่อทุกยก รอกรรมการรวบรวมใบคะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับแล้วไปใบสุดท้าย ไม่มีปัญหาไปเป็นทางด้านวัชรพลสิงห์มาวินครับ สามารถเอาชนะคะแนนรุ่นที่ แรมบ๊องเสตูไปแบบสนุกดูเดือดครับนี่ครับแรมบ๊องก็ทำเต็มที่แล้วครับให้กำลังใจนักมวยครับ หนักครับ การพนันชัดๆ
โอ้โหยังคงแรงต่อเนื่องสิงห์มาวินแล้วก็กล้วยฉวางนะครับกล้วยฉวาง
นี่ครับแรมบอง
3 วัน 4 วินนะครับ3 วัน 4 วิน
แรมบองสอเทรพัฒน์ครับ ราคาเกินอาวุธ ก็บรรยากาศในเวทีนี่ เว้นต่อไปจะหาคู่ชกยากต่อยให้ตาย ก็ไม่ชนะ <laughs> ก็ว่ากันไปแล้วครับ
ใหญ่ไหม ไม่ ไม่ต้องว่ะ
สวัสดีครับ
เตะซ้ายราคาไม่มาเลย
แล้วก็เป็น
เป็น
ครับ
ไงบ้างเกมวันนี้
ตัวใหญ่ครับ แต่ยังไงราคาไม่มาวันนี้
จังหวะที่เราต่อยหมัดซ้ายยกนั้นนี่เราคิดว่าราคามันน่าจะมาตื้นขึ้นมา
จะมาตื้นนะแต่ไม่ตื้นแล้ว
ทำให้เราชกไปออกวุ้นจนท้อใช่
ใช่ออกไปออกไปท้อเองแล้ว ก็เลยไม่ออกเดือ
แล้วแม่คู่ชกความใหญ่ความยาวของเขานี่ทำให้เราอึดอัดพอสมควรเลยไหมหรือว่า
หนักอยู่พี่หนักใจครับ ต่อไปไฟหน้าถ้าเจอผู้ใหญ่ไม่เอาแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้เปรียบแล้ว2ไฟแล้ว
ถ้าเกิดชกก็รูปร่างสูงต่ำเท่ากันดีกว่า
ใช่ครับ
ชกสนุกนะวันนี้ถือว่าเต็มที่แล้วแหละ
แล้วเป็นไงสภาพร่างกายเราแรมบ้อง
วันนี้ก็เริ่มยังไม่เต็มร้อยแล้วแต่ก็เต็มที่วันนี้ครับ ก็สู้ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ
อ่ะก็ขอโทษแฟนมวยหน่อย
ขอโทษแฟนมวยนะครับที่อาชีพผมนะครับ 300,000 ที่ไม่ได้วันนี้ครับขอโทษครับ
โอเค ไว้ว่ากันใหม่สู้
ครับ แรมบ้องพี่ถามนิดนึงแฟนๆหลายคนมองว่าเตะขาหายไปไหนวันนี้ไม่มีลูกเตะขาเลย
ครับ วันนี้ครับ
ใช่ครับ
น้องเขา หนีเยอะแต่เตะไม่ค่อยเข้าครับ มันก็เลยกะจังหวะไม่ค่อยถูกครับ
ก็ความยาวด้วยทำเราเตะเข้าไปมันก็เลยกะจังหวะผิดไปหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ น้องเขาเป็นมวยฝีมือนะครับ มันก็เลยเตะยากหน่อยครับ
แรมบ๊องนี่ชกน้ำหนักไหนได้มั้งครับน้ำหนัก
125 126กันได้ครับ
สบาย
ถ้าเกิดสูงกว่านี้ไปก็ไม่น่าไหวนะด้วยสภาพสรีระของเรา
ใช่ครับ เรา อายุเริ่มมากขึ้นแล้วครับเรา เดี๋ยวน้องๆเราก็ได้อยู่ครับแต่ว่าเท่ากันนี่ ผมความตายอยู่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
25ครับ
25
ครับ
วันนี้ฉีดทั้งหมดเท่าไหร่ครับนี่
เมื่อกี้มี 300,000 แล้ว
300,000แต่ว่าก็อยากได้นะแต่ว่ามันทำเต็มที่แล้ว
ครับ เต็มที่แล้วครับ เราไม่โทษใครครับเราโทษตัวเองครับ
วันนี้
เราทำยังไงราคาไม่มา
ก็วันนี้ทำให้สำเร็จคนคอมเมนต์ให้เราเยอะมากเลยแรมบ้อง
ครับผม
ชื่นชมในหัวจิตหัวใจของเรา
ครับ
ฝากถึงแฟนๆหน่อย
ผมครับ ผมจะทำให้ ดีต่อไปครับไฟหน้าครับ
ครับผมเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับแรมบ้องครับ
สู้ต่อไปครับน้อง
นี่เป็นบรรยากาศหลังเกมของแรมบ้องครับ แรมบ้องสอเถรพัฒน์ครับที่ แพ้คะแนนให้กับวัชรพลสิงห์มาวิน ไปแบบขาดร้อยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ชนะทุกยก4 ยก ไหนบองมาใหม่ ทีมงาน สิงห์มาวินน่าจะอยู่ทางนู้นแหละครับแต่ผม พาไปดูครับ โอ้ทีมงานสิงห์มาวินนี่มากันเยอะ ทั้งเด็ก900,000แล้วก็9 ล้าน รวมทั้งนำศักดิ์น้อยครับโอ้มากันชุดใหญ่นะครับ ผมก็งงมากครับอะไร เสีย ทำไมไม่กล้าสวน ทำไมไม่กล้าสวนผมเองก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ผมพาไปดูทางด้าน วัชรพลครับ เนี่ยเอามาก่อนเลยดีกว่าเอามาก่อนเลย
เอามาก่อนเลย สามกุมครับมาโอ้โห
ครับผม
วันนี้เป็นไง
ก็สวัสดีครับ
ใครตัวมา
ครับผมนี่ครับ
สารกุมบัง เป็นไงบ้างวันนี้เกมการชกของ
ก็วันนี้เราได้ใหญ่นะเราเกมคือหมัดซ้ายเตะซ้ายครับ
เห็นคู่ชกเราบอกว่า ราคาบรรยากาศเราไปก่อนอาวุธบางว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
อย่างตรงนี้มันอยู่ที่ คนเล่นมากกว่าครับตรงนี้ครับเราได้ใหญ่ด้วยนะครับเราแต่ตัวเล็กทำเราไม่เอาไม่ออกอาการด้วยนะครับ
ถือว่าราคาเซียนอะ
ใช่ราคาเซตรงนี้
เซียนเขามองถึง
ใช่ครับมองอนาคตด้วยอนาคตของเด็กด้วยนะครับ
เขาบอกว่าต่อยหมัดนั้นสุดน่าจะตื้นขึ้นมาแต่ว่าทำให้บรรยากาศมันไปยิ่งไปไกลกว่าเดิม
มันก็ ใช่ครับมันยิ่งไปไกลตอนนี้ตรงนี้ก็ยินดีกับน้องก็ด้วยน้องก็แข็งแรงด้วยนะครับ
เราก็ทำตามเกมบอกวางเกม
ตามใจทุกอย่างครับทุกอย่างรอระวันหมัดเตะขากับต่อยหมัดซ้ายแค่นั้นเอง
แต่ว่า ไอ้เรื่องเกมการได้เสียนี่เราก็ไม่ทราบนะ
ใช่ครับเราไม่ได้ทราบเราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเดียว
ตอนที่โดนหมัดนั้นลุงมะคิดไงบ้างครับ
ไม่น่ามีปัญหาเลย
บางมาคิดว่าทนได้ใช่ไหม
ทนได้ทนได้ทนได้
ก็คือบางมานี่ แก้เกมวางแผนมาเป็นอย่างดี
ใช่เราเหมือนมันผมก็หมัดพอมันมีซ้ายก็หมัดขวาก็สูงอย่างเดียวครับแค่นั้นเอง
แล้ววันนี้น้องทำตามเกมตามแผนได้ดีไหม
ตามเพจได้ดีวันนี้ก็ยินดีกับน้องเขาด้วยครับผม
และเมียฉีดแม่งมา
อาชีพตรงนี้ไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าในหัวหนึ่งนี่มีให้แน่นอน
ในหัวน่าจะมี ครับผม
วันนี้น้องก็ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์น้องครับ
ก็ฝากค่ายมวยสิงห์มาวินด้วยนะครับช่วยเชียร์วัชรพลเชียร์ทุกคนที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้ก็ยินดีด้วยครับมาครับ
แต่ว่ามัด
เป็นไงบ้างน้อง
เป็นลมครับ
เป็นลม
พี่เขาหมัดหนัก
เกมการชกวันนี้ดูแบบง่ายง่ายไปหมดเลย
เกือบไป ดูแบบชิวๆนะแต่ว่า ยาก ก่อน ก่อนชกกันยากครับเพราะว่า
ใจ
เขาด้วยแล้วก็น้องเขาต่อยน้อยด้วยครับ
ครับ กระดูกการผ่านมวยแล้วก็ความเก่านี่เป็นรองเขา
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นรองเขา
แต่ว่าได้เปรียบอย่างเดียวคือรูปร่างช่วงชก
ครับใช่ครับเรากลัวหมัดกับเตะขาเขาเพราะว่าเขาหนักเตะขาเขาหนัก
แต่วันนี้น้องก็ทำตามเกมที่วางมา
ครับใช่ครับ
วัชรพลนิดนึงครับน้องจังหวะที่โดนหมัดนั้นนี่ สะดุ้งเลยเหมือนกัน
ก็สะดุ้ง <laughs> เวงเวงเหมือนกัน
มึนไหมจังหวะนั้น
<laughs> ก็มึนนิดหน่อยครับ
มึนนิดหน่อยแต่ว่ายังมั่นใจในร่างกายแล้วความใหญ่ความยาวของเรา วันนี้นี่สนุกอยู่ข้างเดียวเลยว่ากันง่าย คิดไหมว่าเกมจะออกมาง่ายแบบนี้
ก็ไม่คิดครับหน้าผมคิดว่าน่าจะยากกว่านี้นิดหน่อย
โอ้ก็คิดว่าถ้าเกิดเราชนะได้ก็น่าจะเหนื่อยกว่านี้แต่วันนี้มั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับ
ก็ ยกสามครับหมดยกสาม
ยกสามหมดยกสามเราก็มั่นใจแล้ว
ครับ
ก็โดนหมัดไปก็ทำแฟนๆที่ ถือหางเราก็เสียไปเหมือนกันนะแต่ก็ยังมั่นใจว่ายังทนได้
ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
ครับผม
น้ำหนักที่ดีที่สุดของเราร้อยเท่าไหร่
123 124
ร้อยแล้ววันนี้126มันใหญ่ไปไหม
ก็ได้ครับต่อยได้ครับ
ต่อยได้
ครับผม
รูปร่างเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรแต่ถ้าเกิดที่ดีที่สุดก็น่าจะต่ำกว่านี้สักปอนด์2
ครับ
ปอนด์
ครับครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เราหน่อยไหมวันนี้
ก็ขอขอบคุณแฟนมวยที่ติดตามนะครับครับก็ไฟต์นี้แจ้งเกิดได้แล้วครับ
ก็ทำสำเร็จ
ครับ
ก็นี้ยินดีด้วยครับน้องครับผมครับนี่ครับเป็นบรรยากาศหลังเกมของ วัชรพลสิงห์มาวินครับที่เอาชนะ แรมบ๊องสอเถรพัฒน์ไปแบบขาดร้อยนะครับว่ากันแบบนั้น ก็ ประมาณนี้ครับ ใหญ่ไม่สู้ถอยไม่สู้ ก็น่าจะเป็นเกมการชกของเขาแล้วครับน่าจะเป็นสไตล์การชกแล้วก็เกมการชกของเขาที่วางเกมวางแผนมาครับเพราะว่าอย่างที่ทราบครับแรมบ๊องนี่โดนเมื่อไหร่ก็หล่นเมื่อนั้นแหละครับแต่ว่า ทางทีมงานสิงห์มาวินก็วางเกมวางแผนมาให้ตั้งรับ แล้วก็คอยดักเสียบดักแทงอย่างที่เห็นเลยครับอย่างที่เห็นเลยครับ เดี๋ยวผมจะสรุปผลคู่มวย4คู่ที่ทำการแข่งขันในศึกมวยไทยพันธมิตรที่ผ่านมาครับ คู่แรกของรายการนี้เป็นทางด้านเดชณรงค์ใต้เพชรบุรีครับเอาชนะวสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้าง คู่ที่2เพชรสอนารายครับแพ้คะแนนให้กับยอดสิงห์ดำเอนนี่มวยไทยหรือว่ายอดสิงห์ดำเกียรติกำธรคู่รองของรายการครับช่วงเพชรแอสสันป่าตองเอาชนะยก4โชคเพชรโชคชัยสอบุญสมควรสาวร และคู่เอกนำรายการที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้ครับแรมบ๊องสอเทรพัฒน์แพ้คะแนนให้กับวัชรพลสิงห์มาวินนี่คือผล4คู่ที่ผ่านมาในช่วงแรกของมวยไทยพันธมิตรที่เวทีมวยสนามกีฬากองทัพอากาศทูปาเตมีครับโกงสำเร็จอย่าก็ว่ากันไปนะครับมาให้กำลังใจกันไปครับศึกนี้เลิกเล่นแต่ยกบางอย่างว่าใครชนะบรรยากาศในเวทีบรรยากาศในเวทีอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะมุมมองส่วนตัวผมบรรยากาศในเวที ทางด้าน วัชรพลดูได้เปรียบครับดูได้เปรียบครับ ก็ไม่ได้เข้าข้างใครครับอันนี้ตามคิดเห็นส่วนตัวของผมครับบรรยากาศในเวทีแล้วก็หมดเอาไว้ง่ายหมด4ยกในเวทีนี่แฟนๆบางท่านนี่ก็สารภาพนะครับผมเองอยู่ใกล้เหตุการณ์อยู่บรรยากาศในเวทีแรมบ๊องชนะอาวุธเยอะกว่าแต่ว่าอย่างที่น้องบอกครับแรมบ๊องเองก็วันนี้ก็อาวุธก็ไม่ได้ดูเสียเปรียบอะไรแต่ว่าบรรยากาศในเวทีครับจัดการ <laughs> ผมไม่รู้จะอ่านคอมเมนต์ยังไงดีครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ ผมเองก็อย่างที่ทราบครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคู่มวยคู่ไหนแม้แต่คู่เดียวครับแต่ที่ผมได้รับหน้าที่มาทำตรงนี้ก็ทำด้วยใจครับเกาะติดหลังเกมให้แฟนๆทางเพจมวยเด็ด789และแฟนๆทางช่อง YouTube ที่คุณมวยได้เกาะติดบรรยากาศหลังเกมครับมีสิทธิ์มีหน้าที่แค่นี้เองครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาเลยจริงๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนคู่ มวยคู่ช่วง2นี่ครับโอ้โหคู่มวยสลับกันมั่วเลยครับก็ยังมี เพชรเมืองการช.5 พยัคฆ์กับตีโน่พยัคฆ์อรุณสองชาติสีโอปอกับพลอยวิเศษต้นขนส่ง แล้วก็ยังมีเดือนยออันดามันกับสิทธิชัยสอสมบูรณ์ชัย แล้วก็ คู่สุดท้ายครับซันโตสท่าแซะยาสัตว์กับทางด้านสองคมปอปีชาชัยนี่คือคู่มวยในช่วงที่2ครับ มันยกสี่แดงไม่แพ้เลยครับก็ว่ากันไปนะครับสวัสดีครับเป็นบางยาคืออาจารย์สวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามชมก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกมศึกมวยไทยพันธมิตรคู่รองคู่เอกก็ผลสี่คู่ที่ผ่านมาผมก็สรุปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เพชรเมืองกันได้ชกครับผมที่ไม่ได้ชกครับผมต้องเรียนย้ำให้ทราบครับเพชรเมืองกัน ที่ไม่ได้ชกคู่เดิมที่นี่จะชกคู่แรกของรายการในช่วงแรกครับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์กับทางด้านนีโน่พยัคฆ์อรุณเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าทางด้าน เพชรเมืองกันกับนีโน่เนี่ยอายุไม่ถึง15 ปีครับทำให้ทางสถานีนี่ต้องยกออกไปในชกในช่วงหลังครับไทยหมัดหนักคู่ต่อสู้หลับเลยใช่ครับผมไทยหมัดหนักครับผมก็ประมาณนี้ครับ เพชรเมืองกันกับนีโน่นี่อายุไม่ถึง15ครับทำให้ทีมงานผู้จัดแล้วก็ทางสถานีบังคับมาครับว่าต้อง ยกออกไปเป็นช่วงที่2หลังถ่ายทอดครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผิดพลาดประการใดอย่างที่ผมเรียนให้ทราบขออภัยมาณที่นี้ครับพรุ่งนี้ครับมวยมันสันเมืองที่เวทีมวยรังสิตเจอกับผมได้แล้วก็บังล็อตน็อกดาวน์ผิดพลาดประการใดหรือว่าวาจาใดไม่เข้าหูใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับสวัสดีสวัสดีครับ